ผมชื่อโซฮีครับ น้องสาวพี่ชื่อโซฮีครับ
โซดานะ โซดี
ผมชื่อโซฮี
โซฮีโร
โซฮี
โซได
โซโซ
โซ
บอบอบอบโซไดโซฮีโซฮี
โซได
โซฮีอ่ะมันเป็นมันมันชื่อเกาหลีอ่ะมันชื่อเกาหลีมันโซโดโซไดอะไรนะโว้
โซ ฮีโร
โซฮีย่าย่าโซฮี
โซ ฮี
โซฮี
มาแบกหนูใช่หรือเปล่าพี่โซฮี
โซฮี ใช่ อันนี้ ใช่ใช่อันนี้น้องน้องสาวชื่อโมจิใช่ไหม
ครับชิโมจิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้พี่แบกเองหรือวันนี้พี่แบกเองจะเอาไก่กี่ตัวดี
แบกหนูงั้น ไดโนเสาร์
Welcome to P U B G Mobile.
มาสองคนเหรอ
อะไรนะ
มาสองคนเหรอ แอบคิดได้กับหนูหรือเปล่าเนี่ย แน่เลย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
มาสองคนแอบคิดได้กับหนูแน่เลย บอกมาดีๆเลย
โอ้ไม่แอบไม่แอบคิดเลยคิดเลยไม่แอบไม่แอบคิดเลย
คิดเลยเหรอ
คิดคิดคิดแต่ไม่ถึงได้ไหม
คิด คิดคิดไม่ถึงนะจะคิดได้หรือเปล่า
ได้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  คิดแต่ไม่ถึงแต่ไม่คิดน่ะถึงแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอ่ะ มีคนมาอ่ะน้องสาว
หนูไม่ได้มองอ่ะหนูมองแต่โซฮีคนเดียวเลย
เฮ้ยพี่เขินนะครับน้องอยู่พูดอย่างงี้พี่ใจคอไม่ค่อยดีเลย
หนูพูดเล่น
เฮ้ย น้องเขินใช่ปะล่ะน้องแบบไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบพูดกับพี่ตรงๆใช่ปะล่ะ
หนูไม่เขินดอกหนูพูดเล่นเฉยๆอ่ะพี่อย่าคิดจริงเลยอ่ะ
เฮ้ย พี่พี่ครับ คนเขาไม่มีใจอ่ะทำยังไงเขาก็ไม่ไม่มีใจอ่ะ
ไม่มีตังค์ด้วย
ここに物資があるよ。
ก็บอกแล้วว่าไม่มีตังค์มาเอากับพี่
แล้วถ้าไม่มีลูกล่ะ
ถ้าไม่มีลูกก็มาเอากับพี่ครับ แถวนี้เปล่า
เฮ้ยหนูเห็นแล้วข้างตรงข้ามเลยกำแพงอ่ะ
Watch out!
ตายตาย เมื่อกี้วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนเฮียเฮียเฮีย
เออหนูกินน้ำก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เจ็บเปล่าเมื่อกี้เจ็บเปล่า
หนูเจ็บมากเลยอ่ะ
เฮ้ยน้อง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 
ลงลงลง
น้องน้องน้อง เก่งมากครับเมื่อกี้เก่งมากครับ
หนูโดนยิงหนูไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมาหาเราแน่เลยโมจิ
แล้วเราไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
เราต้องไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาโมจิน้ำนี่ไม่รู้เหมือนกันโมจิน้ำน้ำน้ำ
หนูน้ำดอกทางนี้เลย
โมจิไปดิเออเออไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยมันมันมันอยู่ข้างหน้าแน่เลยโมจิ พี่ว่าตัวฮีว่ามันไปเสาชุบ
ชูไหนอ่ะ
ชุบขวา มานี่มานี่มานี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมา โมจิ
อยู่ข้างหน้าหนูเลย
มันอยู่ตรงไหนอะโมจิ
หนูไม่ดู
โมจิเห็นปะอยู่ตรงหินเปล่าวะ
หนูไม่เห็น
อยู่อยู่ตรงหินหรือเปล่า สวยครับสวยครับ
หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งลงไปแล้วเหรอ
หนูไม่รู้ นู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่น นู่น
Watch out!
โมจิระวังโดนโดน
วิ่งไป
ยิงนะคือคือพี่โดนยิงได้แต่โมโมจิห้ามห้ามโดนยิงนะ
Watch out!
โอ้เขาวิ่งไปนู่นแล้วนู่น น่ะ
Watch out!
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอารถแป๊บนึง ครับขึ้นรถขึ้นรถเมื่อกี้เมื่อกี้โมจิบอกว่ามันไปทางไหนนะ
ทางนู้นทางนู้น นู้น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 ทางนู้นทาง
ทางนี้หรือเปล่า
Watch out!
นู้นวิ่งไปแล้ว
โอเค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 
มีรถมีรถ
มีเมามีเมา เฮ้ยไม่มี
มองไม่เห็นรู้ยาหนูมีแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
สวยสวยโอ้ยคนโง่เลย
Marked a location.
โมจิยิงพี่ทำไมคะ
หนูยิงไม่ได้เลย เออเพื่อนมาเพื่อนมา
ตรงไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นแล้ว
เนี่ยใกล้เลย
น้องเต้าน้องเต้าเมื่อกี้
หนูขึ้นบนชั้นสามแล้ว เฮ้ยตรงไหนอ่ะ
มันปาไฟมันปาไฟอยู่อยู่ตรงกำแพงอยู่ตรงกำแพงฝั่งตรงข้ามเลย
เองฝั่งตรงข้ามดอก
ฝั่งขวา สี่สิบห้านาฬิกา
เฮ้ย
สี่สิบห้านาที เสียงใครเสียงใครดูไฟอ่ะ
หนูป้า ระเบิด มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยมัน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 ขึ้นไปชาร์จเมื่อกี้เหรอ
มันมันมัน
หรือว่าเสียงใครอ่ะ
มันไม่ขึ้นมา มันอยู่ไหนไม่รู้ โยนระเบิดมาหาหนูเลยอ่ะ
แล้วมันอยู่ตรง
前方に敵がいるよ。
แล้วมันอยู่ตรงนี้
มาระเบิดมาหาหนู ฮะระเบิดอีกแล้ว
สวยสวยระเบิดระเบิดใครมึงเมื่อกี้โมจิปาเหรอ
ระเบิดหนู ระเบิดหนู
โอเคครับสวย โอ้ยไม่โดนเลยอะเมื่อกี้
อยู่หลังกำแพงสุดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้โมโมจิมีสโมองไหม
หนูมี
โมจิปาตรงถนนนี่ให้ให้พี่หน่อยให้พี่หน่อย
ปาแล้ว
สวยครับ มันมาตรงบ้านไม้
ใครยิงใครอ่ะ
มันมันมัน
สวยเลย
สวยครับโมจิสวยครับ โมจิโมจิเก่งที่สุดเลยครับ
อะไรอะเก็บด้วย
โมจินี่เป็นขนมใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นขนม
เฮ้ยอยากกินโมจิจังเลยวะ
หนูไม่ให้กินหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ห้าพัน
ทำไมอ่ะ
ห้าพัน
โอ้ยเห็นแก่เงินจริงๆเลย
เอ๊ะวงมาแล้ว
โมจิหิวเงิน
หนูไม่หิวเงิน
ผู้หญิงสมัยนี้อะไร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 ก็เงิน
หนูไม่หิวเงินหรอก
เออผมโซเซสครับ
ห้าพัน
ผมเสียใจครับผมเศร้า
ไปด้วย วะ น่าดู
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงหลังคาเห็นเปล่าโมจิแจ๊บ
หนูเห็นหนูเห็น
จีเห็นปะ
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
จียิงมันเลยโมจิโมจิ สวยครับโมจิสุดยอดเลยครับ
เห็นแล้วหนูเห็นแล้ว ต้องลงรถหรือเปล่า
โมจิเก่งที่สุดเลย
ไปเลย
โมจิเก่งที่สุดเลย
หนูเห็นเขายิงใครก็ไม่รู้ ตรงเนี้ย
Watch out!
ทำได้อะ ทำได้อะ อ้าเออเออ มีคนยิง
โดนดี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 เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เมอร์พี่เมอร์พี่เมอร์มันอยู่ไหนอะโมจิ
มีคนยิงจากก้อนหินใหญ่ๆอ้า ฝั่งนี้ก็มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสโมกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
หนูมี หนูมีสโมกเอาด้วยเปล่า นั่นไงก้อนหินเห็นหรือเปล่
เก๊เก๊เก๊ไม่เห็นนะ
มันมาเร็ว
ไม่ต้องเล่นก่อน
อย่าเข้า มันมีอีกตัวหนึ่งนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ที่มันยิงตรงที่ชุบใช่ไหม
前方に敵がいるよ。
อืม ใช่แล้ว
มาแล้วมันมาแล้วโมจิมันมาแล้วโมจิ
มาแล้ว
Thank you.
แอบหลังกล่องนะ
เติมยานะ โอ้ตายเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโมจิโมจิจัดไป จียิงเลย
หนูหาก่อนหนูยาไม่เจอเลย กินยา
โมจิมีน้ำเปล่า
มีเยอะเลยอ่ะ กินให้คุ้มๆไปเลย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังโมจิโมจิโมจิฝั่งนี้
วะ
前方に敵がいるよ。
ฝั่งนี้
โอเค หนูยิงเอง
สวย
หนูเก่งหรือเปล่า
คุณจ้า
หนูเก่งมากเล
We are number one.
ย
มากเลยครับสวย
แค่ดอ
เฮ้ย น่ารักอยากได้เก่งอีกนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยน่ารักอยากได้เก่งอีกนะครับ
อ๋อหนูได้เก่งนะคะ
เดี๋ยวน้ำน้ำลายเต็มหน้าพี่นะครับน้องเมื่อกี้ โอ้ ฟูฟูเต็มหน้าเลย
ชนะแล้วครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ